อ่า คำถามต่อมา cococo เหมือนกันนะ เขาถามว่า cococo ทำอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยหรือครับ เป็นอาหารแบบเม็ดหรือกระป๋องครับ
ใช่ครับ อ๋อ มันมี สอง แบบ คือแบบเม็ดหรือแบบเปียกใช่ไหม
อืม
เอ่อ โอ้โฮ จำไม่ค่อยได้เสียด้วย เหมือนจะแบบเปียกนะ เคยเข้าไปดูไลน์ผลิตนะ
เออเคยได้ยินว่าเป็นเปียกไง
จริง ๆแล้วอะ ใช่ไหม ๆ เออใช่
อืม
เปียกแน่นอนครับ ไม่ใช่แบบเม็ด <clears throat> แบบเปียกครับ ครับ จำได้แล้ว
แล้ว แล้วมันยังไงนะ พูดภาพใหญ่ของอันนี้ให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหม ว่าเขาเน้นแค่ไหน ยังไง Potential เป็นยังไง อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย
<clears throat> ก็คืออย่างงี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับเบิร์ต ก็มันมีอาหารแห้งเป็นเม็ดนี่แหละนะครับ เขาเรียกว่าแห้งแล้วกันนะ แห้งกับเปียกนะครับ
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอาหารแบบแห้งหรือแบบเม็ดเนี่ยใหญ่กว่าแบบเปียกนะ ใหญ่กว่า อาแต่ว่าการเติบโตเนี่ยแบบเปียกเนี่ยมันเติบโตสูงกว่า
อืม
แล้วก็ margin ดีกว่า ครับ
อืม
อา มันเติบโตสูงกว่า แล้วก็ margin ดีกว่า ครับ เพราะว่า เอ่อ จริง ๆ แล้วสัตว์เลี้ยงอะ <clears throat> เขาต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร น้ำ น้ำด้วย ทีนี้อาหารเม็ดแบบแห้งอะ
<chuckles>
มัน มัน มันแห้ง มันก็ทำให้การ
เออ
ระบบการย่อย หรืออะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะแบบ เขาเรียกท้องผูกอะนะ เออ อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า <clears throat> อาหารแบบเปียกเนี่ย ข้อดีของมันคือมันมีน้ำผสมอยู่ในอาหารอยู่แล้ว ก็ทำให้สัตว์เลี้ยงอะได้
อืม
เอ่อ น้ำเนี่ยในสัดส่วนที่ ที่ ที่ดีกับเขาอะ ว่างั้นเถอะ เออ
อ๋อ ฟินกว่าด้วย <chuckles>
<clears throat> แล้วก็ ฟินกว่า ใช่ แล้วก็คือ texture ของมันเนี่ย
<chuckles>
ของอาหารเนี่ยมันก็ <clears throat> เหมือน มันคืออาหารสดอะ นึกออกไหม มันเหมือนอาหารสดอะ ซึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้สัตว์อาจจะ
อืม ๆ
ก็ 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 favor กว่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
อันนี้คือ ค เน้นขายในไทยใช่ไหมครับ อาหารสัตว์เลี้ยง
เอ่อ
โอ้
<clears throat> ทำแบรนด์ในไทยด้วย แล้วก็ส่งออกด้วยนะ รู้สึกจะ โอ อี เอ็ม ด้วย อะไรเงี้ย ครับ
แล้วมันเป็น ยอดมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ
โอ้โฮ
ทั้งหมด
ยังไม่เยอะครับเบิร์ต สัดส่วนไม่เยอะ เดี๋ยวดูตัวเลขให้ สัดส่วนถ้าเทียบกับรายได้รวมน้อยมาก เพราะว่า เพราะว่ามันก็ <clears throat> คือน้ำมะพร้าวมันโตเยอะอะ ใช่ไหมครับ น้ำมะพร้าวมันโตแบบอย่างโหดอะนะ
อืม
มันก็ ไอ้ตัวนี้มันก็เลยอาจจะเล็กหน่อยนะครับ ตัว Pet Food ตอนนี้ยอดขายสัก อู้ เยอะขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อื้อฮือ
หกร้อยล้านปีนี้ น่าจะเห็นนะ
โอ้โฮ
หกร้อยล้าน
ไอ้ที่มาที่ไป
ปีเนี้ย
ทำไมอยู่ ๆ ทำน้ำมะพร้าว แล้วอยู่ ๆ ไปทำอาหารสัตว์เลี้ยงครับ
หลักๆอ่ะ คืออันเนี้ยที่ ที่ดร.วัฒน์เคยเล่าให้ฟังอ่ะว่า <clears throat> เขาก็ explore ตลาดเรื่อยๆแหละเบิร์ตว่า ว่ามัน <clears throat> มัน มันอุตสาหกรรมไหนที่เป็นอาหารนะครับ อุตสาหกรรมไหนที่มันเติบโตดี ๆ บ้าง อะไรเงี้ยเบิร์ต แล้วปรากฏว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็เติบโตดีใช่ไหมครับ
อ๋อ
เติบโตแบบเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยอะเบิร์ต ถือว่าสูงมาก ๆ แล้วนะครับ แล้วก็
อืม
เหตุผลข้อที่ สอง เนี่ยคือว่ามันเป็น เบส อาหารเหมือนกัน คือ <clears throat> จริง ๆ แล้วอาหารคนหรืออาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ มันคือ เบส อาหารเหมือนกันอะเบิร์ต มันคืออาหารเหมือนกัน แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เขาชิม เขาชิมกันจริง ๆ นะ คนน่ะชิมนะ เออจริง
<chuckles> เออ
ๆ จริง ๆ เพราะ เพราะอาหารมันก็เป็นอาหารที่ดีอะครับ หมายความว่าตัว Raw Material อะครับ เป็นไก่
เออ
เป็นปลา อย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ <clears throat> ปลาทู ปลาแซลมอน ใช่ไหมครับ ประมาณเนี้ย <clears throat> บางทีอาหารแมวดีกว่าคนอีกนะครับ
เคยชิมแล้วไง
<chuckles> เขาพูดมา
<chuckles>
โคโค่พูดว่า
อ๋อ
อย่างอาหารแมว อย่างเงี้ย บางทีก็เป็นแซลมอนเป็นชิ้น ๆ เลย ดีกว่าที่ขายคนอีก อืม
อืม
อืม อย่างงั้นเลย
เออ พูดแล้วเปรี้ยวปาก <chuckles>
อ้าว <chuckles>
<chuckles> เอ่
<clears throat> งั้นกลางวันนี้ต้องอาหารญี่ปุ่นแล้ว
อ แล้ว ถามว่าอะไรนะ เอ่อ อาหารสัตว์ เออ จำคำถามตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม
อืม ก็คือตลาดโต เออ แล้วมัน มัน อ๋อ จะถามว่าแล้วมันใช้อะไรกับมะพร้าวบ้างเปล่า ใช้เปล่า?
ไม่ครับ ไม่
อ๋อ คนละเรื่องไปเลย
ใช่ครับ ไม่
อืม แต่โรงงานก็คืออยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
<clears throat> หลักๆเป็น
แค่แยกส่วน
ที่เดียวกันใช่อยู่ข้างหลัง ใช่ครับ
ครับ
อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อืม
<coughs> พี่ว่าเขาทำเป็นอาณาจักรแล้วอะ จริง ๆ แล้วเขามี Arthur ด้วยนะ ใน Arthur เนี่ย <clears throat> คือเครื่องยนต์ตัวใหม่นะ
Plant Based อะไรเปล่า?
อา ใช่ Plant Based ถูกต้อง
อา
ใช่ๆพี่
เออ ซึ่งไปถึงไหนแล้วตอนนี้ Plant Based
ก็ <clears throat> ก็ยังทรง ๆ นะ ก็ยังทรง
จำได้ตอนนั้นไปยังเป็นโรงเพาะอะไรเล็ก ๆ อยู่เลย
ๆใช่ ไข่ผำ
อืม
อืมไข่ผำ
คืออะไรวะ <chuckles>
อ้าว
จำไม่ได้แล้ว
<clears throat> ไข่ผำก็ที่เป็นพืชน้ำเล็ก ๆ ที่มีโปรตีนสูงที่สุดในโลกอะ
อ๋อ ที่บอกไปชนะอะไรมาเปล่า ที่ฝรั่งเศส
นั่นแหละ ๆ ๆ
หรืออะไรนะ
นั่นแหละ ๆ เนี่ยไข่ผำ
อืม
ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ <clears throat> เขามองว่าเป็น เป็นแหล่งโปรตีนของโลกในอนาคตเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะโปรตีนมันสูงมากเลย อะไรเงี้ย
อืม
กินง่ายแบบ
อืมจริงแล้ว ดร.วัฒน์ ซี อี โอ เขาจบ Food Science นี่ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สายตรงอยู่แล้ว
สายตรง ใช่
อืม แต่ยังทรง ๆ ใช่ไหมครับอันนี้?
ครับผม